วันนี้มาเนียสไตน์นะคะทุกคน มาบ้านของแม่แน่นะคะ หมู่บ้านก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เมืองค่ะ เนียสไตน์ ไปเอาหม้อข้าวมาให้ลูกชายนะคะ เดี๋ยวก็จะไปไกด์สารต่อนะคะ นี่นะคะ ก็จะติดแม่น้ำแบบนี้นะคะ ออกจากเนียสไตน์แล้วนะคะกำลังจะไปเมืองที่พรอยู่นะคะ เมื่อก่อนนะคะ แล้วก็จะผ่านบริษัทเก่านะคะ บ้านเก่าที่พรเคยอยู่นะคะ ตั้งแต่ย้ายไปไม่ได้มาสักทีนะคะ จะ 3 ปีจะเข้า 4 ปีแล้วมั้ง 3 ปีกว่าๆนี่แหละค่ะนะคะ วันนี้จะไปเอาชุดกับหลานนะคะ หลานถือชุดมาให้ที่ประเทศไทยนะคะ นี่นะคะจะเป็นเมืองเก่าที่พรอยู่เมื่อก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นเมืองเทรบัวนะคะ ก็จะมีร้านค้านี่นะคะ เดี๋ยวพรจะถ่ายบ้านเก่าที่พรอยู่เมื่อก่อนให้ดูนะคะ ก็ผ่านๆนะคะ ไม่ได้แวะนะคะ นานมากนะคะไม่ได้เข้ามา
Lol, da stand einfach KSB.
ใกล้จะถึงแล้วนะคะ
Den Eisladen gibt es noch. Der Britz gibt es auch noch.
นี่นะคะนี่บ้านหลังนี้นะคะนี่หน้าต่างสีฟ้าๆนี่นะคะ บ้านเก่าเมื่อก่อนนะคะ
Das Eiscafé Hotel.
ขับรถผ่านบ้านเก่า <laughs> นะคะ ที่เคยอยู่มาก่อนนะคะ ตั้งแต่มาอยู่ปีแรกนะคะ
Der Abel ist auch noch. Und der Blitzerkasten ist auch noch da.
เหมือนเดิมค่ะเหมือนเดิม ใกล้จะถึงบริษัทที่พรเคยทำงานแล้วนะคะ เดี๋ยวพรจะถ่ายให้ดูนะคะ นี่นะคะข้างหน้านี่นะคะ จะเป็นบริษัทที่พรทำงานอยู่นะคะเมื่อก่อน มันก็มองไม่เห็นเนาะ นี่นะคะ ซอยนี้จะเป็นบ้านเก่านะคะ บ้านเก่าที่พรอยู่นะคะ หลังบริษัทนะคะ แวะมาดูแป๊บหนึ่ง <laughs> ผ่านมานะคะก็เลย <laughs> แวะดูแป๊บหนึ่งนะคะ หลังนี้ละค่ะที่พรอยู่ก่อนที่จะย้ายไปบ้านหลังใหม่นะคะ ย้ายบ้านเป็นว่าเล่นสองรอบ
Hängt ein Herzchen im Bad.
นี่นะคะ หลังนี้นะคะ ขวามือนี่นะคะเนี่ยหลังที่พรอยู่นะคะเนี่ยขวามือนี่นะคะ ผ่านมาดูนะคะ หลังจากที่ไปเอาของนะคะ แวะมากินอาหารร้านไทยนะคะ ทุกคน ร้านก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ยังไม่ได้เข้าข้างในเลยนะคะ รอลูกสาว หลังจากที่ไปเอาชุดมานะคะ พรก็มาแวะกินอาหารนะคะ ร้านไทยนะคะ พรสั่งชามะนาวไปนะคะ แก้วหนึ่งแล้วก็ลูกสาวนะคะ รออาหารมานะคะ สั่งอาหารไป ก็มีส้มตำมีลาบนะคะ แล้วก็ผัดขี้เมานะคะ แล้วของลูกสาวต้มยำกุ้งนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ รอกับข้าวมานะคะทุกคน มาแล้วนะคะนี่ต้มยำกุ้งนะคะ แล้วก็ข้าวนะคะ เดี๋ยวจะตามมาอีกนะคะ มาแล้วนะคะ <laughs> ส้มตำนะคะนี่อันนี้จะเป็นลาบหมูนะคะ
Können wir jetzt essen?
Ja, kannst du.
บางคนว่าหน้าไม่เหมือนคนฉะเชิงเทราแล้วหน้าเหมือนคนสุรินทร์เลย
หมดแล้วค่ะทุกคน เผ็ดมากค่ะ อร่อย ลาบแล้วอยู่นิดนึงนะคะ เผ็ดเกิน กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ทุกคน กินอาหารเสร็จนะคะ อาหารไทยร้านไทยนะคะ เสร็จกลับมาถึงบ้านแล้วค่ะ5 โมง 5 โมงพอดีนะคะ ไปตลอนเลยค่ะวันนี้ตลอนนะคะ ไปเนียสไตบ้านแวะแน่นะคะ เอาหม้อข้าวไปให้ลูกชาย แฟนนะคะ แล้วก็ไปเทรบัวนะคะ เมืองเทรบัว เมืองที่พรอยู่แต่ก่อนนะคะ ไปเอาของกับหลานนะคะ แวะเยี่ยมคุณยายนะคะ แล้วก็กลับบ้านค่ะ กลับบ้านแล้วก็ไปกินอาหารนะคะ ร้านไทยนะคะ ร้านพี่น้ำดีนะคะ เพิ่งกลับมาถึงบ้านค่ะทุกคน เข้ามาสวน